สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีโอกาสได้รับเหรียญนี้มานะครับ ได้รับเหรียญสิบบาทมาจากการซื้อของแล้วได้รับเงินทอนกลับมานะครับ เป็นเหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสี รัชกาลที่เก้าที่ใช้หมุนเวียนกันนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กก็คือต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงมานะครับ นะครับ ต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงมาก็จะเป็นพระเศียรเล็กหมดนะครับ ก็มาดูกันครับ ด้านหน้าก็ปกติธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ธรรมดานะครับ ไม่ใช่พระเศียรตรงอะไรก็พระเศียรกลับธรรมดานะครับ แล้วก็มี ข้อความปกตินะครับ ประเทศไทยแล้วก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปกติธรรมดานะครับ แต่นะครับ แต่นะครับ เราดูดีๆนะครับ เหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับ มันมีจุดหนึ่งที่เราต้องเอ่อสังเกตแล้วเราก็จะ รู้ว่ามันมีจริงๆนะครับ สังเกตดูดีๆครับ สังเกตดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะครับ เห็นไหมครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมครับ จะมีนะครับ จะมีเรือจอดอยู่หนึ่งลำ เห็นไหมครับ เรือเล็กๆจอดอยู่หนึ่งลำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราเรียกว่าเรือนะครับ เราเรียกว่าเรือเพราะอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นักสะสมจะเรียกว่าเรือ แต่จริงๆแล้วว่าเออเป็น เป็นเหรียญที่เอ่อเนื้อเกินนะครับ เป็นเหรียญที่เนื้อเกินนะ มีเยอะครับ ทุกพศจะเจอได้ทุกพศนะครับ แต่ต้องสังเกตนะฮะ สำหรับเหรียญเนื้อเกินนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ นะครับ แต่เป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินก็คืออย่างเงี้ย ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ จะมีเอ่อ เป็นเนื้อทองเหลืองเกินออกมา ก็บางอันก็จะอยู่ชิ้นชิ้นใหญ่กันนี้ก็มีนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อยู่กลางอยู่ขอบอยู่อะไรเงี้ย ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราจะเรียกว่าเหรียญที่มีเรือนะครับ ซึ่งตามหลักแล้วมันเป็นเนื้อเกินออกมานะครับ แต่เราจะเรียกกันว่าเหรียญที่มีเรือตามนักสะสมเรียกกันนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเรือลำเล็กๆนะครับ เรือลำเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือเหมือนกันนะครับ เอามา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ รับชมกันนะครับ เหรียญแปลกๆนะครับ ผู้ใดท่านใดเพื่อนๆท่านใด เอฟ ซี ท่านใดมีเหรียญแปลกๆนะครับ อยากจะเอ่อ เอ่อเพิ่มปริมาณราคาจากเหรียญหน้าเหรียญสิบบาทนะครับ ก็เอ่อติดต่อทักทายมาคุยได้นะครับนะครับเอ่อแล้วเราดูว่าสภาพเหรียญหน้าตาเหรียญเป็นยังไง แล้วก็เอ่อเป็นแปลกตรงไหนยังไงเอ่อตกลงราคากันได้นะครับ ตกลงราคากันได้เหรียญแปลกๆนะครับ นะครับเอ่อ แทบจะมีทุกพศแล้วครับ แต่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 เราไม่รู้ว่าเออเป็นพศไหนบ้างนะครับ จะเจอทุกพศนะครับ จะเจอทุกพศนะครับ เป็นเหรียญแปลกๆนะครับ พวกนี้นะครับ นะครับ เอ่อเน้นนะครับ เน้นนะครับ เป็นเหรียญแปลกๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เอามาเอ่อรับซื้อหรือเอ่ออะไรพศนี้นะครับ แต่ จะ พูดคุยกันเรื่องเหรียญแปลกๆนะครับ เหรียญเหรียญแปลกๆที่ว่าเออเนี่ยฮะมีเนื้อเกินออกมา สภาพอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ถ้ามีเนื้อเกินออกมาตรงบริเวณไหนก็ได้นะครับ อยากจะเพิ่มราคาของท่านนะครับ จากเหรียญสิบบาทนะครับ จะเพิ่มราคาที่มันเกินสิบบาท เป็นร้อยบาท สองร้อยบาท สามร้อยบาท อะไรที่ประมาณเนี้ย ก็ติดต่อทักทายมาคุยได้นะครับ ส่งรูปมาให้ดูได้นะครับ เหรียญที่เป็นเนื้อเกินๆพวกนี้นะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับเนื้อเกินนะครับนะครับเรือลำน้อยๆนะครับนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ